สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะสำหรับ คลิปเพลงของวงบั้งโป๊ะนะครับ ก็หลังจากที่หายไปนานเลยนะครับ ซึ่งจะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี 2559 ก็ว่าได้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เคยปล่อยไป 3 คลิปนะฮะก็ปรากฏว่ามีน้องๆนะครับ <laughs> ที่เขาฟังวงเราเนี่ยเขาก็ ขอเพลงมานะครับ ก็มีทั้งคำติชมแล้วก็หลายๆอย่างนะฮะก็ขอบคุณด้วยนะฮะ สำหรับปีนี้นะครับก็ตั้งใจว่าจะทำเพลงเนี่ยลง ทุกสัปดาห์เลย หรือแล้วแต่วันไหนที่สะดวกนะครับ ก็ มีน้องๆขอเพลงมาหลายเพลงครับ ซึ่งวันนี้ที่จะร้องเนี่ยจะเป็นเพลงใหม่ ที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักนะครับ ซึ่ง เป็นเพลงของเบิ้ลปทุมราชนะครับ ซึ่งหลายคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ ที่ชื่อว่าเพลงอ้ายมีเหตุผล นะครับ ซึ่งวันนี้วงบั้งโป๊ะเองก็จะมาร้องบ้างนะฮะ ก็ เสียงเนี่ยอาจจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ หากเสียงไม่ถึงหรือไม่เพราะยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงอ้ายมีเหตุผลกันเลย ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับโตอ้าย อ้ายบ่เคยสิทำร้ายมัน อ้ายนี้แค่เพียงเจียมตัวก่อนทูนหัวสิมาผัวพัน โปรดอย่ามาทิ่มความฝันที่อ้ายเลยนะ บ่เคยให้ใจกับไผ เพราะหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริงกับผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามา ดูแลให้ดี สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้า จริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง ที่อ้ายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้ฮู้ว่าที่เหตุแบบนี้อ้ายมีเหตุผล บ่เคยให้ใจกับไผ เพราะหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริงกับผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง ที่อ้ายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้อ้ายมีเหตุผล แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ อ้ายบ่เคยคบใครหลายคน มีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามน เชื่อใจอ้ายเด้อ อ้ายฮักเจ้าบ่ได้อีหลี ทั้งที่ใจนั้นมีแต่เธอ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยรักใคร ครับผมก็จบไปนะสำหรับเพลงอ้ายมีเหตุผลนะครับ ซึ่งเป็นคลิปแรกของปี 2559 นั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามวงบั้งโป๊ะกันด้วยนะครับ ก็ปีนี้ก็จะพยายามลงคลิปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ครับ แล้วก็คลิปหน้านั้นเป็นเพลงใส่ว่าสิบ่ทิมกันนะครับ ซึ่งหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับ ก็วันนี้ขอจบคลิปนี้ไปด้วยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ